Mina pengar. Bye.
งกมากเลย
Au.
ยอดที่ตายอดที่ตา งกมากเลย
Mitt.
ดูตังดูดู ดูความแข็งแรงดูความแข็งแรง นี่อ่ะเป็นไงอ่ะ
Farmor, kan du hålla?
เป็นไงล่ะ ของกินแปรงสีฟัน
Marco, den här är för baby. Det där är för mig. Marco, kan du göra på?
ดูโยเกิร์ตโยเกิร์ต
Och en glass. Och en
<laughs>
Titta farmor.
เห็นเศษตังค์อ่ะ มาโกมาวินนี่งกงกเอาเศษตังค์เศษตังค์เอาเอาไปหมดเลย ดูดิเก็บเข้าเป๋าเฉยเลยจริงฉลาดที่ไหนเลย <laughs> ได้ดูทอแดน
Nej,
ไหน
jag måste ta
มีเกถึง อุ้ยโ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 ย อ่ะ
Här med båda handen.
อ่ะอ่ะ คานอินเตอร์
Jag vill med båda handen. Så nu.
เป็นไงล่ะอยากช่วย เป็นไงล่ะอยากช่วย อ่ะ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 ดูแฮนด์ ดูเธอว้าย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 เพลงอ่ะ
Pengar.
อืม
Jag vill pengar till mig.
อุ้ยอุ้ยมาโก้มาวินเยื่อนไปดม เยื่อนปะ มาโก้มาโก้มาวิน Vänta på mig. Mycket bin, mycket bin. มาวินมาโก้ Vänta på mig. Du ser här. หนักเดี๋ยววางของก่อน